ครับผมเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อมื้อนี้เป็นมื้อดีวันที่12มีนา2564คลิปก้อนนี่คลิปก้อนเป็นการ ห่อชมพู่ทับทิมจันทร์คลิปนี้ที่มาเป็นการเก็บชมพู่ครับเฮาห่อแล้วเฮา ความแก่ของเขาเป็นจังไดความแซ่บของเขาเป็นจังไดเฮาสิมาเบิ่งว่าชมพู่ทับทิมจันทร์นี่ส่ำใดสิเหมาะสมแก่การค้าลูกค้าต้องการมีคุณภาพเอาต่อบัดนี้สิมาการเริ่มเก็บนะครับเนาะมาเบิ่งหน่วยครับนี่หน่วยพ่อเก็บนี่พี่น้อง ว่า
เอามาใกล้ๆไม่ใกล้
ว่า
ตัวนี้นะคือสวย
นี่ครับเนี่ย ชมพู่ทับทิมจันทร์ อันนี้ เริ่มพ่อเก็บกับความแก่90 95%เนื้อสิเขาสิ เป็นคลื่นครับเป็นลูกคลื่น้ครับสวยสวยงามครับ
โอ สวยเนาะ
อันนี้หมอแก่ลูกค้ากินแล้วมันจะหวานกรอบเดี๋ยวคลิปเฮาก็เดี๋ยวเก็บก้อนแล้วเดี๋ยวตั้งสิมาชิมนะครับเอามาเก็บใส่ตาเพิ่นครับเอาไปมีเอามีเก็บเลยบ่ฮะ
แมน เอาเส้นตัวนี้
เอาครับเอาราชการหน่วยใหญ่เหรอเอา
ครับผมครับผม
เก็บมาเลยครับ นี่ครับ สดๆจากสวนครับ พิกัดกับบ้านน้องเดินตำบลเหล่าบัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับชมพู่ทับทิมจันทร์ครับแท้ครับนี่ครับครับคนละคนละ เบิ่งหน่วยกันเลยครับเบิ่งหน่วยน้องนกโซ่อย่างนี้นกโซ่หัวนกโซ่บนห้อง ว่าแท้บ่แท้เพิ่นละครับนี่เก็บเลย
เก็บมาหัดเก็บมาหัดที่นี่
มื้อนี้ ก็แม่นมื้อนี้คือลูกค้าสั่ง200โลครับมื้อนี้
ปาถูนี่บ่
ก็แม่น เดี๋ยวคอยซิมคอยซิมเฮา
จะงามคือเจ้าของแท้ โถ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 ปาโถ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 
เอาเร่งเก็บลูกค้าทาเฮาบัด
ยอดสุดยอดสุดยอด
เก็บ บ่ได้มีบ่ได้เก็บได้แดงๆเหมือนแม่นบ่
ครับผมครับผม
ชมพู่หันปล่อยไว้โดนมันสิร่วงนะครับร่วงหลายก็บ่ดีเฮาแต่ว่าหันบ่ปล่อยหันบ่รีดน้ำนี่เทคนิคเนาะอยู่นี่ที่สวนชมพู่นี่คือ งดน้ำอาทิตย์หนึงเขาจะเก็บเพราะว่าของชมพู่มันสิมีคุณภาพครับ มันสิน่ากิน มันจะมีความกรอบครับฟังเสียงความกรอบครับเพิ่น นะครับเพิ่นครับเนื้อที่ดีมีคุณภาพน้ำที่น้อยสิเกิดความหวาน นะครับ แต่ครับเร่งเก็บเร่งเก็บเฮา นี่นะครับคือการห่อหันบ่ห่อแมงวันทองสิเจาะ บัดนี้มันมีอ่ะหันเฮามีสวนแล้วเฮาจะมีกับดักแมงวันทองครับเฮ็ดไว้นี่ครับกับดักแมงวันทอง นี่ครับ สวนชมพู่ทับทิมจันทร์ทุกสวนต้องมีกับดักแมลงวันทองครับนี่ ตัวนี้ครับแมลงวันทองไปอยู่ครับ เขาสิเข้าไปอยู่ในหันอ่ะ อันนี้เฮาก็ปาดขวดโคกครึ่งนึงก็ปิดเข้าไปปั๊บแล้วก็เอาสารล่อแมงวันทองเข้าไปครับ เพราะว่าหันเฮาบ่หันบ่มีสารล่อแมงวันทองแมงวันทองสิไปต่อยบักชมพู่เฮานะครับหน่วยสิบ่งามมันสิบ่เกิดความสวย อันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้เลยครับนี่ ครับปั๊บปั๊บปั๊บบัดนี้ต่อไปเฮาก็ จะเร่งเก็บก่อนครับ เก็บไม่มีเก็บไม่มีเฮา นี่ก็สวยครับนี่ก็สวย โอ้โห สวยครับสวย
โอ้สวยสวยสวย
อันนี้จัมโบ้พี่น้อง จัมโบ้สวยๆครับ นี่ครับ ชมพู่ทับทิมจันทร์ บ้านน้องเดินพี่น้อง สนใจมาเด้อครับมาซอยอุดหนุน ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อในการนี้ครับถุงห่อ ต้องเจาะ ลูกก้นให้ซอยเขาระบายน้ำนะครับ มันต้องเจาะทุกถุงก่อนครับ นะครับ เดี๋ยวครับสวยๆครับโอ้เพีย
โอ้ โอ้ที่ซอยจะย่วง
เอาดิสดครับสดสดจากสวนครับนี่ ปิดสดๆเลยมันปุ๊บพี่น้อง บัดนี้เก็บแล้ว ก็สิพาไปซิมเลยพี่น้อง เฮาเก็บแล้วเฮาฮู้ว่าความแก่ความหยังของเขาแล้วเฮาก็สิพาไปซิมว่ามันสิกรอบสิหวานบ่
แน
บ่ครับ
่
บ่ได้เจอบ่ล่ะครับบ่ล่ะ บ่ล่ะบุญมี
โอ้โห
เสียบุญมีเก็บเลยบุญปลายปลาเฮา ไปมียกไปเฮาไปซิมให้พี่น้องเบิ่งว่า
ไปเอาไปที่ไปที่ไป
ใส่ผู้ท้อ
มานาคนสวยมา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 
ครับ ตามมาเด้อพี่น้องมาเนี่ยพาไปซิม ไปมาเลยเด้อ
นี่ละนี่ละนี่ละเอาโซ่กันนี่นะเอาโซ่กันเด้อ เอาโซ่ เอาเดี๋ยวพอเด้อละเอาพ่วงพ่วงพ่วง
ว่าต่อไปสิเป็นการเสียมแล้วครับพี่น้องไปล่ะ ว่าล่ะ ว่าหน่วยได้เสียบบ่เสียบเดี๋ยวนะครับพุ่นน่ะ มาเด้อมาเด้อครับพุ่นน่ะ หน่วยใหญ่มาโซ่ หน่วยใหญ่ครับสดๆจากสวนพุ่นน่ะ ว่าสิเสียบบ่เสียบเบิ่งว่านะครับเช็คความแซ่บบ่แซ่บพุ่น เอาหน่วยนี่หน่วยแตกถือว่าแก่ครับหน่วยแตกก็แซ่บเอา
น้อยตัวแตกที่พ่อนี่ ปาด
พี่ครับเนี่ย
ปาดตัวเอา
สดๆเลย
ปาดตัว
เอาต่อไปเป็นการกินโซ่นะครับเดี๋ยวเราเช็คก่อน
เจ็ดเจ็ดดิ
เช็คความกรอบ ว่ามันกรอบบ่กรอบ
อืม
พูดครับ
โอ
เอาต่อไปกินโซ่แล้วครับพี่น้องเอาซิม
้
ซิมนี่
ว้า
เอาจังหวะเอาอย่างเงี้ย กินไว้นะเอาเลยนะ
โอ้ โห
กัดมันไปได้มีแซ่บบ่
โอ้แซ่บครับผม
เอาลง
กรอบกรอบกรอบ
กับหวานเอาเอาอีกครับ เอาที่ได้ยังก็แซ่บมั้ง โอ้ หวานพี่น้องหวาน หวานกรอบ เอาแค่นี้นะครับเนาะ จากเกษตรหมูพอเพียง
ครับผมคร
ขอฝากกดัไลค์กดแชร์เลยพี่น้องเด้อความรู้เล็กๆน้อยๆจากสวนชมพู่ทับทิมจันทร์สวัสดีครับ
บ ไล่เลยบัน